ครับการเล่นฝึกสำเนียงพื้นฐานหรือว่า Basic Articulation คือทำให้เราเล่นเพลงมีความไพเราะขึ้นนะครับ คือมีหนักมีเบา มีเน้น มีสั้น มียาวนะครับ แบบเริ่มต้นแบบที่ 1 ก็เป็นแบบ normal คือไม่มีเครื่องหมายต่างๆนะครับ ก็เล่นปกติไม่มีการเน้นอะไรนะครับ แบบที่ 2 ก็เป็น staccato คือเล่นสั้นนะครับ มีจุดอยู่ข้างบนเล็กสั้นประมาณ3/4ของตัวค่าตัวโน้ตนะครับ ก็เป็นเล่นสั้นๆ แต่ไม่เน้น แบบที่3เรียก accent คือการเน้นจังหวะน้ำหนักดังนะครับเป็นลูกศรตามแนวนอนคือดังแต่ไม่มากแบบที่4เรียก tenuto คือการเล่นเต็มค่ากับ 100%เกือบไม่มีช่องว่างรองตัวโน้ตนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็แบบที่4เรียก tenuto variation คือมีทั้งจุดกับ slur นะครับก็เป็น เล่นกึ่งสั้นกึ่งยาวนะครับแต่มีช่องว่างเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับลักษณะแบบนี้นะครับส่วนต่อไปเรียกเป็น marcato คือการเน้นจะเน้นหนักกว่า accent อันข้างบนนะครับ ก็จะน้ำหนักจะแรงกว่าแล้วก็สั้นกว่านะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นนะครับของ slur คือเล่นโน้ตติดกันเลยไม่มีช่องว่างระหว่างตัวโน้ตนะครับแล้วต่อไปก็เรียกเป็น staccatissimo คือเล่นสั้นเลยนะครับ ก็ประมาณสั้นๆของค่าตัวโน้ตประมาณน้อยกว่า 50% ลงไปนะครับใช่ลักษณะนั้นและแบบที่ 9 เรียก portato คือมีทั้งจุดทั้งขีดก็เล่นสั้นยาวกึ่งสั้นกึ่งยาวนะครับว่ามีช่องว่างและตัวโน้ตนิดหน่อยนะครับลักษณะนี้อันสุดท้ายก็เรียก forte piano คือเล่นดังตัวแรกและตัวหลังจากนั้นก็จะเบาตรงเครื่องหมายนะครับ ก็จากตัวโน้ตแต่ละตัวนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับกับแบบและเป็น normal คือปกตินะครับ ไม่มีเครื่องหมายก็เล่นน้ำหนักเกือบใกล้เคียงกันนะครับกับเพลงที่เราพอจะคุ้นกันกันอยู่นะครับอันที่2 staccato นะครับเล่นสั้นประมาณ3ใน4ของตัวโน้ตนะครับก็ไม่ถึงกับสั้นมากนะครับที่3 accent คือจะเน้นนะครับจะแรงนะครับแต่ไม่สั้นเท่าไหร่นะครับ สั้นลงนิดหน่อยแบบที่4เรียก tenuto คือเล่นเต็มค่าตัวโน้ตนะครับมีช่องว่างลงตัวโน้ตเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับเกือบ 100% ประมาณสัก 99% ครับแบบที่ tenuto variation ก็คือไปเล่นตัวโน้ตเต็มค่าแต่เน้นจังหวะนิดหน่อยนะครับก็มีช่องว่างหลังตัวโน้ตเล็กน้อยนะครับ ครับ แบบที่ 6 ก็เรียก marcato คือเน้น แรงนะครับแรงแล้วก็ค่าตัวโน้ตสั้นลงนิดหน่อยนะครับประมาณ 50% หรือจะ slur คือเล่นตัวโน้ตติดต่อเนื่องกันไม่มีช่องว่างเลยนะครับระหว่างตัวโน้ตต้องติดกันหมดเลยนะครับ ฟังเสียงกันดูนะครับ แบบที่8เรียก staccatissimo นะครับเป็นเน้นสั้นนะครับประมาณ เหลือประมาณสัก 25% ของค่าตัวโน้ตนะครับจะเล่นสั้น แล้วก็เน้นด้วยนะครับ แบบที่9เรียก portato คือกึ่งสั้นกึ่งยาวสังเกตมีทั้งจุดแล้วก็ slur นะครับก็มีช่องว่างตัวโน้ตเล็กน้อยนะครับ ครับแบบที่ 10นะครับกับเรียก forte piano คือเล่นตัวแรกดังและตัวหลังจะเบาลงนะครับพอเครื่องหมายปุ๊บดังแล้วก็เบาลงตัวถัดไปเบาลงนะครับ ก็ลองศึกษากันดูนะครับ ครับเราจะพูดการเล่นสำเนียงนะครับการเล่นสำเนียงของตัวโน้ตตามเครื่องหมายต่างๆไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการเล่นเน้นจังหวะตามสไตล์ของเพลงบ้างนะครับหรือว่าสไตล์ accent นะครับ ก็เริ่มจากแบบที่ 1 คือการเล่นสเกลนะครับจากตัวอย่างเป็นสเกล C major นะครับขึ้นไป2 octave นะครับก็เป็นลักษณะของสไตล์ป๊อปคือเน้นหนักที่จังหวะ 1 และจังหวะ 3 และจังหวะที่ 2 กับ 4 จะเน้นหนักแต่เบากว่านิดหนึ่งนะครับส่วนจังหวะยกก็จะเป็นไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ แบบที่ 2 ก็เป็นฝึก สเกล แบบป๊อปเหมือนกันนะครับแต่เป็นการเน้นจังหวะแบบป๊อปขึ้นอีกจังหวะ 1 กับ 3 หนักแล้วก็ 2 4 เบากว่าแต่การเปลี่ยน feel อารมณ์ของเพลงเป็นตัวโน้ต3พยางค์เรียก shuffle feel คือหน้ายาวหลังสั้นนะครับเป็นไปตามตัวโน้ตนี้นะครับ แบบที่ 3 ก็เป็นการ ฝึกสเกลเน้นตามสไตล์ของบลูหรือแจ๊สนะครับที่หนักที่จังหวะยก นะครับจังหวะยก 1 กับ 3 แล้วก็เน้นเบาที่จังหวะยก 2 กับ 4 แต่ตกจะไม่เน้นมากนะครับถ้าพวกแจ๊สจะไม่เน้นจังหวะตก นะครับ ก็แบบที่ 4 ก็เป็นการฝึก ในสไตล์ของเพลงบลูกับแจ๊สแต่เน้นน้ำหนักที่จังหวะ 1 กับ 3 ยกเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นลักษณะเป็นของ shuffle feel นะครับจังหวะที่ 2 กับ 4 ยกก็จะเบากว่า นะครับ แบบที่ 5 เป็นการเน้นในสไตล์ของร็อกนะครับเป็นแบบป๊อปที่เน้นหนักที่จังหวะ 1 กับ 3 จังหวะที่ 2 กับ 4 จะเน้นเบากว่า นะครับอารมณ์คล้ายๆเพลง 12-8 นะครับ feel ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะการเน้นจังหวะออกร็อกนะครับแบบที่6ก็เป็นการเล่นเน้นจังหวะสไตล์ร็อกแบบป๊อปที่เน้นจังหวะ 1 และ 3 นะครับ ในคีย์ C major นะครับโดยใช้คอร์ดในคีย์ทั้งหมด 7 คอร์ดเรียงกันไปนะเรียกว่า diatonic chord ที่เราเคยพูดไปแล้วนะครับ 7 คอร์ด ครับลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับแบบแรกนะครับ ก็ หนักเบาครับย่อยกลับขึ้นลง2 octave ของสเกล C major นะครับ แบบที่2ก็เป็น shuffle feel นะครับ เป็นลักษณะ feel ของป๊อปอยู่ เน้นที่ว่า 1 กับ 3 2 4 เน้นเบากว่า ครับ ครับอันนี้เป็นสไตล์ของ feel ของทาง นะครับพวกแจ๊สนะครับหรือบลูจะเน้นจังหวะยก นะครับ ครับแบบที่3ก็สวิงนะครับก็เป็น shuffle feel แต่เป็นการเล่นแบบจังหวะ3พยางค์ สอง octave ขึ้นลงเหมือนกันนะครับ feel ต่อไปก็เป็นลักษณะเป็นแบบ การเล่นแบบป๊อปนะครับ1 1กับ3ก็2 4เบากว่าถ้าเป็น diatonic คอร์ด1คอร์ด C คอร์ด2 D minor คอร์ด3 E minor คอร์ด 4 F 2 3หนัก1กับ3หนักเบาเน้นเบาหนัก A minor คอร์ด6 B dim คอร์ดที่7แล้วก็จบที่คอร์ด C คอร์ด1ทีนะครับก็7คอร์ดรวมกันนะครับหัวท้ายคือตัวเดียวกันนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็มีโอกาส ก็ไปฝึกนะครับการเล่นสำเนียงต่างๆแล้วก็การเน้นจังหวะตามสไตล์ของเพลงที่เราต้องการนะครับมาฝึกช้าๆก่อนนะครับก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเปียโนนะครับขอท่านโชคดีมีความสุข สนุกกับการเล่นเปียโนนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ